สวัสดีค่ะ
พี่จุงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ระหว่าง SET อ่อนแรงกับนักลงทุนอ่อนใจ อันไหนมากกว่ากันดี
ผมยังให้กำลังใจนะผมก็มองเหมือนกันนะอย่าง CP เนี่ยผมว่ามันเป็น คือตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าไม่คิดว่าจะลงมา1,400เหตุผลเพราะว่ามันไม่มีแรงส่ง
อืม
เอาอะไรอะไรที่ทำให้คน short ได้เปรียบ
ค่ะ
เผอิญมันมีเรื่อง
อืม
CP Axtra เข้ามาเนี่ยทำให้บรรยากาศเนี่ยเอื้อต่อการ short ต้องยอมรับฝรั่งขายไม่ใช่ฝรั่ง
อืม
long term หรอกก็เป็น bot นั่นแหละอาศัยจังหวะ
อืม
short sell ซึ่งพอตลาดนักลงทุนอ่อนใจ <laughs> ที่จอยบอกมันก็เข้าทางของฝั่ง short เนี่ยเดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยยอดฝรั่งน้อยละเพราะเขา
ค่ะ
สถาบันที่ขายเขาขายไปวันสองวันแล้ววันนี้เริ่มที่ต้อง cover short แล้วนะ ที่ทำไม่แปลกใจว่าทำไมถึงต้องมีแรงซื้อกลับเข้ามาใน
อ่า
CPO CPO 3วัน มันเคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆที่ 2-3 รอบแล้วแหละแต่เนี่ย
อืม
ก็3วันนะฮะคน short sell เขาไม่กล้า short ไว้ทั้งสัปดาห์หรอกแล้วถ้าเรามองเห็นภาพใหญ่กว่านี้ขยับตัวออกจาก CPO CP Axtra ไปเนี่ยเห็นว่าเดือนตุลาพฤศจิกาเดือนถึงธันวาเนี่ย ฝรั่งเนี่ยเพิ่งกลับมา short TFEX เทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขา long แล้วเขาก็มาซื้อหุ้นเพื่อปิด position เมื่อเดือนกันยา รอบนี้ถ้าดูเนี่ยเขาก็กลับมา short TFEX เนี่ยประมาณ เดือนละ 50,000 กว่าสัญญาในช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าเดี๋ยวพอปิดใกล้ๆอาทิตย์หน้าที่จะเป็นจังหวะ close position เนี่ยเดี๋ยวก็จะปิด position หน้าขากลับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ได้มองว่าโอ้มันคือการลงรอบใหญ่ของ SET นะฮะ 1,380 1,400 เนี่ยมันเป็นจังหวะเก็บมากจากจังหวะกลัวคืออ่อนใจแหละแต่ไม่ใช่ว่าอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยอ่อนใจได้แต่อย่าอ่อนไหวไป
อืม
อย่ามืออ่อนแรง
กับเขา อ่อนใจอ่อนใจคนละอ่อนใจได้ท้อแท้บ้างตั้งสติแต่อย่าอ่อนไหวไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดู earning ตลาดนะปีหน้าเนี่ยเราทำปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.14 ล้านล้าน
อืม
โตประมาณ 15%
อืม
เทียบกับปีนี้ที่จบประมาณ 0.98 ปีนี้ 0.98 ไม่ถึง 1 ล้านล้านเนี่ยโตประมาณ 6% คือฐานมันต่ำลงเพราะว่าเจอ Q3 เรื่องของ FX gain ไอ้ FX loss จากค่าเงินบาทแล้วก็รวมถึงน้ำมันแล้วก็มีด้อยค่าเยอะปีนี้ไตรมาส
ค่ะ
T ส่ง GC ทั้งหลายแต่ปีหน้าเนี่ยมันสตาร์ทที่ 1.14 ซึ่งถ้าเทียบมองนั่ง time machine ย้อนกลับไปเทียบกับต้นปี 2024 ที่เราหรือปลายปี 2023 ที่เรานั่งทำงบ ปี 2024 กันเนี่ยสตาร์ทมาจุดวันเนี้ยรู้สึกดีกว่า ปลายปี 2023 นะ
อืม
ปลายปี 2023 เนี่ย Digital Wallet จะมาไหมรัฐบาลจะเอาเงินตรงไหนเบิกจ่ายงบประมาณตกเบิกตลอด GDP ลงไปเหลือ 1% กว่า 1.2 1.3 ตอนนี้เราอยู่ที่ 3% ใน Q4 และ
ค่ะ
ก็คาดหวังว่า Q1 มันก็ 3 บวก คือกำลังบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยดูดีว่ะ ปลายปีที่แล้ว
อืม
Earning ตลาด Support Q4 บวก QQ Year on Year แต่โอเคมันจะมีเรื่องบางอย่างมาทำให้คนเล่นฝั่ง short เนี่ยถือโอกาส เก็บตังค์เข้ากระเป๋าช่วงจากอะไรนะ Santa Rally เป็น Christmas Blood
ต้องจารึกในปีนี้
ยัง
มันเปลี่ยนเป็นหนัง
ยังยังจารึกไม่ได้สิยังเหลืออีก2 อาทิตย์
ก็คือจาก
ไหม
Santa Rally กลายเป็นคริสต์มาสบัตแทนโอ้โหมันเป็นหนังสยองแทนปลายปีแต่
เออ
อย่าไปกังวล
อืม
ค่ะ
นะฮะไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าอย่างที่บอก earning support P forward ตอนเนี้ย ถ้าเอาทั้งหมดรวมกันเนี่ย15เท่ากว่า ถ้าลองตัดกราฟตัดเดลต้าลองตัด Advanced Intouch ออกไปเนี่ยไอ้3 4 5 บริษัท Market Cap หายไปประมาณ3ล้านล้าน
ค่ะ
EP กำไรตลาดหายไปแค่หลักแสนล้านคือพูดง่าย3ตัวเนี้ย PE เฉลี่ยไอ้5ตัวเนี้ย PE เฉลี่ย30เท่าบวก ถ้าตัดออกไปอีกเนี่ย PE ตลาดตอนเนี้ย12 13เท่าเอง
อืม
อืม
ตัดตัวที่แบบเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบ ต้องอ่อนใจอะไรมากมายนะอย่าอ่อนไหวมากคือ
อืม
โฟกัสที่ fundamental อย่างเหมือนที่บอก CPO เนี่ย CPO CPO Extra เนี่ยโอเคมีเรื่องนี้มาพูดเนี่ยแต่คุณยังต้องใช้เขาอีกทั้งชาติอ่ะ
อืม
CPO เซเว่นเนี่ย CP Extra ผมก็ยังต้อง เข้าไปซื้อของอยู่
อืม
ก็ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากว่า เราก็ต้องเป็นโอกาสลงทุนนะ แล้วผมเชื่อว่าวันสองวันนี้ต้อง
ค่ะ
cover short กลับแล้วเพราะว่าแท่งดังเนี่ยถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยจะมีคนคิดแบบผมเนี่ยเยอะหรือคิดแบบโค้ชเมื่อกี้บอกเฮ้ยเราต้องกลับมาซื้อแล้ว VA มันได้แล้วอะไรเงี้ยเงี้ย
อืม
คนที่มอง fundamental จริงๆเนี่ยไม่ได้ panic กับเรื่องsentiment มากเนี่ยมันเป็นโอกาสซื้อนะ
อืม ค่ะ
เพราะถ้าฝรั่งที่ short มาเนี่ยเมื่อคุณไม่รีบ cover short เนี่ยคุณเสร็จ เพราะยังไงมันเขาเป็นเส้นหุ้นในเซ็ต50นะอย่าลืมนะปีหน้ากลับมา January effect มาฝรั่งมาซื้อเนี่ย
อืม
คุณตก performance มัน underperform ได้เลย นะเพราะนั้นเนี่ยก็อย่าไป
ค่ะ แพนิคมาก
อ่อนไหวจนไร้สติแล้วกันนะเราก็มีสตินิดนึงนะ
ค่ะ
พี่จุ
ฝรั่งมันถือโอกาสแหละ
อืม
งั้นหมายความว่า1,900 3,900อีกแล้วแม่จิตใจใฝ่จะไป 2,000 จุด
โอ้ใจดีนะ 1,900เลย
ตลอดเลย1,395เมื่อวานนี้รวมถึง1,400แถวแถวนี้ นี่คือจุดรับ
อืม
นี่คือจุดแนวรับ
ใช่คือถ้าเรามองเนี่ยจริงๆโซนที่ผมมองไว้เนี่ยเดี๋ยวผมขอแชร์รูปของฝั่งผมนิดนึงโอเค
ได้เลยค่ะพี่จุงแชร์ได้เลย
เนี่ย ผมมามองตีไว้ ระดับหนึ่งแล้วก็คือโซนเนี้ย เนี่ยฮะ
อืม
จุด38คือจังหวะเด้งขึ้นมาชุดเนี้ยมันติดละ
ค่ะ
นะแล้วก็เทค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 เนี่ยจริงๆลงมาอย่างเงี้ยสวยด้วยนะ ลงมาครึ่งทางของที่ขึ้นไป
อืม
แล้วปีหน้ามีโอกาสขึ้นต่อนะเพราะฉะนั้นซ้ำโซนพันเนี่ย1389เนี่ยผมมองว่าไม่หลุด แล้วก็แข็งแรงด้วยโซนเนี่ยด้วย
อืม
support ด้วย forward PE ของเราโมเมนตัมเนี่ยจะเห็นฝรั่งขายเป็นฝรั่ง short term ทั้งนั้นไม่ใช่ฝรั่ง long term แล้วต้นปีเนี่ยเราก็คาดหวังว่าฝรั่ง long term จะกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ใจจริงเนี่ยคิดว่าต้องสู้นะถามผม
อืม
ผมจะให้สู้ตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็มีหุ้นให้น่าซื้อด้วยอย่าง
พี่จุ พี่จูค่ะ
CPX CPO เนี่ยน่าซื้อ
สถาบันเราทำไมเขาไม่มารับเราเลยเหรอคะเขาแบบว่าเขาหาย
ไม่จริงๆเขารับเราอยู่นะเพียง
ตอนนี้ต้องรอ
นี่เขารับแล้วใช่ไหมคะพี่
แต่เมื่อวานนี้เราประกาศหายประกาศกองหายไปเท่านั้นเอง
คือต้องยอมรับ LTF มันหาย <laughs> LTF มันหายเหลือ 200,000 ล้านใช่ไหมคนก็กลัวต้นปีเนี่ย LTF 200,000 ล้านที่ค้างท่อเนี่ยจะมาปลดล็อกขายไม่ไหวหรอกเพราะขาดทุนเยอะ นะฮะ
อืม
แต่จริงๆไฮไลท์จริงๆต้นปีคือวายุภักษ์ จะปลดล็อก
อืม
30,000 ถึง 50,000 ล้านกลับเข้ามานะครับตัวบอนด์ที่เขาลงไว้มันจะสวิตช์กลับมาได้เพราะผมคิดว่าเพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้กองไม่มีกำลังต้องยอมรับกองทุนในประเทศกำลังน้อยก็ต้องหวังพึ่งวายุภักษ์นกฟินิกซ์ของเราเนี่ยแหละว่าจะเอาไหวซึ่งมาต้นปีหน่อยก็อดใจรอนิดนึงตอนนี้เป็นจังหวะของรายย่อยที่มีตังค์หรือว่าคิดว่าอยากจะช้อปปิ้งหุ้นปลายปีนะครับเพราะว่า
อ่า
ด้วยโซนต่างๆที่บอกไปไม่น่ากังวลละนะครับ
อืม
อยากกระนั้นเลยเหลือไปดูพี่วายุภักษ์ของเรา ใครที่พลาดไม่ได้ซื้อตอนที่เขาเปิดกองตอนนี้10 บาทค่ะ
อ่า
ถือว่า
เป็นช่วง12 12ไง12 12มองเป็นอารมณ์ขันไปสักอย่าคิดมาก
โอ้พยายามเนี่ยพอพี่จุงบอกว่ามันดูมีความหวังนี่พยายามจะหามุมคุณผู้ชมอย่าโกรธเรานะบอกว่านี่ตลาดลงก็จะมาคุยกันขำๆไม่ได้นะคืออยากให้รู้สึกว่า
มีกำลังใจ
เนี่ย เป็นกำลังใจ
อืม
ใครที่ไม่ได้ซื้อเขาไม่ปันผลนะ
ใช่
3% นะ
ใช่ใช่ ถือว่าถือตรงนี้ได้เปรียบนะ
เนี่ยดูความแข็งแรงของเขาซะก่อน
แต่จริงๆซื้อตรงก็ได้นะผมก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับกองทุนเท่าไหร่เอาข้ามตรงอ่ะผม ซื้อหุ้นตรงดีกว่าเพราะผมคิดว่าตอนนี้มี opportunity หลายตัวอาจจะมี sector ที่เรา concern บ้างก็คือพวก โรงแรมเมื่อกี้ที่โรงพยาบาลใช่ไหมดูไม่ค่อยดีที่จริงอันก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ยอมรับว่ามันมาจากฐานข้างบนสูงก็ดูน่ากังวล
อือหือ
ปิโตอาจจะยังแย่อยู่ครับ
อือหือ
แต่ที่แบงก์เนี่ยก็น่าสนใจอย่างเงี้ยวันนี้กนง.เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ฟันธงว่าไม่ลดนะแต่มีเจ้าหนึ่งที่ลดซึ่งจะเป็น SCB ทาง SCB ศูนย์วิจัย SCB เนี่ยจะลด
ค่ะ
ก็ดูแล้วกันถ้าไม่ลดเนี่ยกลุ่มแบงก์ยังได้ประโยชน์อยู่ แต่ถ้าลดก็แบงก์อาจจะเจ็บตัวนิดหน่อยอาจจะมีแรงเทออกมาบ้าง panic บ้างแต่กลุ่มที่ cover ถ้าลดดอกเบี้ยนะกลุ่ม Finance KKP Tisco สวัสดิ์ MTC ก็คงจะเด้ง
อืม
นะครับแต่ถ้าไม่ลดก็ถือว่าเฉยๆแล้วกัน
อืม
ค่ะ
แบงก์อาจจะได้ประโยชน์เพราะว่าแบงก์จริงๆเรายังเป็น
พี่จุงค่ะ
sector หลักในปีหน้านะที่ยัง
อ่าฮะ
perform ดีจากใน
ค่ะ
ต่างๆเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้นะก็ตลาดก็ price in มาแล้วว่าก็โดนนิดหน่อยพอไหวแบงก์ไม่ได้เดือดร้อนมากก็รับบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นแล้วก็เห็นว่าฝรั่งโบรกฝรั่งอัปเกรดแบงก์กันเกือบทุกหลายเจ้าแล้วนะอัปเกรดมุมมองกลุ่มแบงก์ดีขึ้นละเพราะอะไรเพราะแบงก์เนี่ยเราจะเล่นบนธีม
อืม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 
GDP เป็นหลักหรอกวิธีเล่นแบงก์ถ้า GDP ดูดีแบงก์ก็จะดูดีตามเพราะว่าไง NPL จะเกิดน้อยการปล่อยสินเชื่อได้ดีขึ้นไอ้ส่วนเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะมันเป็นปัจจัยชั่วค้างชั่วคราว fundamental มันคือต้องปล่อยสินเชื่อได้ครับ
ค่ะ
NPL ไม่เกิดซึ่งมักจะเกิดใน solution ที่ GDP เป็นขาขึ้น
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยแบงก์ก็ยังเล่นต่อนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ค้าปลีกตอนนี้ลงมาให้ซื้อละก็น่าสนใจละนะฮะก็เป็น
อืม
sector ที่น่าสนใจพวก AI Delta อะไรทั้งหลาย Advance ก็เล่นเป็นรอบๆแล้วกันตลาดพักตัวซื้อจังหวะไล่ขึ้นแรงๆก็ปล่อยออก
ค่ะพูดถึง
นะครับ
Advance นะคะมันมีทูค่ะที่ รู้สึกว่าเอ๊ะเขาทำไมอ่อนกำลังขนาดนี้พี่จุงพอทราบเหตุผลบ้างไหมคะ
คือตัว True เนี่ยผมคิดว่ามันก็คือก็ CP เหมือนกันเราก็จะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องขนาดไหน
อืม อ๋ออาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
คือ ใช่แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็คือที่เขาสูญเสียลิขสิทธิ์พรีเมียร์ไป6ฤดูกาลเนี่ยก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
อ่า
คือจะเห็นว่าจริงๆไอ้แอปไอ้ทูเขาไม่ได้โชว์กำไรในส่วนนี้เยอะแต่ถ้าเกิดใครตาม cover True นานๆเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันมีการ bundle ระหว่างธุรกิจมือถือกับธุรกิจ True Vision อยู่
อ่าฮะ
เนื่องจาก True Vision เนี่ย เสียภาษีเต็มละ อันนี้มันก็เลยอาจจะมีการ transfer อะไรกันมาบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยตอนนี้พอเสีย True Vision ไอตัวพรีเมียร์ไปเนี่ยทรงก็เลยทรุดเลย นะครับ
อืม
ทรงก็เลยทรุดไปเพราะว่าเสียไป6ฤดูกาลตอน CTS เนี่ยเสียไป3แต่นะ conventional ของการทำ
อืม
CTS ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นแบบระบบจานซึ่งยุ่งยากพี่ก็เลยพี่นั้นพี่ ก็เป็นเหยื่อนะติดเป็นเหมือนกัน3ปีก็ 2-3 หมื่นเนี่ยมันจะไม่ได้ค่านู่นค่าเนี่ยแต่ของโมโนรอบนี้จะมาเป็น
ค่ะ
on mobile ซึ่งเขาไม่มีต้นทุนเพราะนั้นเนี่ยตอน CTS เนี่ยทุกคนบอกรับไปก็เจ๊งเพราะคุณต้องทำไฟเบอร์ทำจานมี fixed cost เยอะแยะแต่พอมันเป็น on mobile บนมือถือมันไม่มี fixed cost อะไรคุณจ่ายปีละ 9,000 ล้านให้กับทางเจ้าของลิขสิทธิ์พรีเมียร์ไปถูพรีเมียร์อังกฤษไปเนี่ย เขาไม่มีต้นทุนในเชิงของ fixed cost ที่ลงมากเพราะฉะนั้นมันอาจจะอยู่ได้แต่ว่า
อืม
คนที่เคยคิดว่า True เนี่ยเป็น King of Sport เนี่ยมันอาจจะหลุดไปตรงนี้หรือเปล่าก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ทำตรงเนี้ย
อื ม
Impact True เข้ามานะ
ค่ะ
อืมค่ะอ่ะอันนี้เป็นภาพรวมแต่ว่าฟังจากพี่จุงแล้วแถวแถวนี้แถวแถวนี้ฟังดูแบบว่าอ่ะ อ่อนใจได้แต่อย่าอ่อนแรง อย่า
ใช่
<laughs> อย่าหมดหวังอย่าหมดหวัง
อย่าอ่อนอย่าอ่อนไหวได้แต่อย่าอ่อนใจ
อย่า <laughs> ค่ะเอามาที่หุ้นมีประเด็นบ้าง
ค่ะ
นะ
จริงๆตัวนี้เขามีประเด็นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อืม
แต่คำถามคือระหว่างที่เรากำลังรอเขาชี้แจงอ่ะ
ครับ ขอชี้แจงนะ
คือพอมันเป็นหุ้นต้องบอกเป็นหุ้นที่นักลงทุนก็สนใจระดับหนึ่งพี่จุ้งแต่อยู่ๆพอตลาดทักปุ๊บมันเหมือนจิ้งจกทักอ่ะ เราต้องเอ๊ะอะไรตรงไหนจุดไหนไหมคะสำหรับตัวของ NRF
คือต้องยอมรับว่าตลาดต้องชื่นชมอะไรเงี้ย action เร็วกว่าเมื่อก่อนนะคือเวลาหุ้นที่มีเขาไปเปิดดูงบแล้วมันมีประเด็นนู่นนี่เนี่ยตลาดก็ทักเร็ว
อืม
จิ้งจกตกใส่หัวเร็วมากเดี๋ยวนี้นะไม่เหมือนเมื่อก่อนกว่าจะทักทีเรื่องมันก็เกิดบานปลายไปแล้วก็นี่ผมชื่นชมตลาดในการทำงานทีมพวกนี้ว่าหลังๆทักเร็วซึ่งผมว่า
อือฮะ
อาจจะเป็นเพราะเรื่องเราเยอะด้วย <laughs> หลังๆเรื่องเรามีให้เขาทักบ่อยด้วย อันนี้ก็ต้องรอที่20ชี้แจงนะผมเข้าไปอ่านดูก็อาจจะทั้งทันหุ้นที่เอามาลงด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็คงต้องดูเขาชี้แจงยังไงนะก็คือ การทำรายการระหว่างบริษัทพวกนี้มันก็มีความซับซ้อนเนี่ยเราเป็นผู้ใช้งบบางที เราก็ตามไม่ทันจริงๆต้องยอมรับถ้าในมุมของนักลงทุนเนี่ยผมคิดว่าคือหุ้นตัวนี้มันลงมายาวถูกไหม ถ้ามีทักมาเนี่ยถามว่าเฮ้ย
อืม
เราต้องรีบเข้ากระโดดเข้าไปกระโจนเลยไหมเนี่ยไอ้เรื่องที่ถ้าเป็นเคสง่ายๆอย่างตอนเอที่พูดว่าไปตัดขโมยเก็บเหรียญหน้ารถ10ล้อบ้างอะไรเงี้ยอันนั้นพอจะดูพอไหวอันเนี้ยอันนี้เงี้ยดูยากว่ามันลึกเกินไปที่ผู้ใช้งบจะไปเห็นข้างในเพราะเป็นบริษัทที่อยู่ข้างนอกด้วยนอกตลาดอีกเราไม่เลยเห็นข้อมูลอะไรมากมายนะรายการพวกนี้มันก็เลยทำให้ ถ้าโดยใจจริงผมอยากให้ รอชี้แจงให้ดีแล้วดูว่าตลาดเนี่ย พอใจกับสิ่งที่ทางบริษัทชี้แจงหรือเปล่าถ้าพอใจอันนั้นเราค่อยมาตัดสินใจละราคาหุ้นลงมาตรงนี้ fundamental เป็นยังไง ลงกินกิจการเพราะไปดูรายได้ก็รายได้ก็ยังพอมีรายได้ที่ดีกำไรอาจจะลดลงแต่การตั้ง book gain อะไรต่างๆของ asset พวกนี้บางทีมัน subjective มากนะอันเนี้ยผมต้องบอกว่า ไปลงทุนไว้แล้ว book gain ขึ้นมาเนี่ยมันจะ subjective เพราะ value มันอาจจะไม่นิ่งมากนะเราก็ต้องตัดส่วนนั้นออกพยายามโฟกัสแค่ตัวเนื้อของการ earning กำไรที่ปกติของธุรกิจ main หลักของเขามากกว่า อาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มนิดนึงสำหรับในตัวนี้นะฮะก็ถ้าในใจจริงผมเนื่องจากก็ไม่ได้ตามตัวนี้ใกล้ชิดมากก็อยากให้รอก่อนรอชี้แจงตลาดแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจต้องเริ่มทำการบ้านอ่านงบหนักขึ้นแล้วอาจจะต้องดูหมายเหตุประกอบงบเยอะขึ้น
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่จุ้งเวลาที่เราลงทุนปกติอ่ะเราก็จะดูทั้งเทคนิคแล้วก็ fundamental อยู่แล้วแต่ว่าส่วนของงบการเงินแน่นอนเป็นส่วนที่ยากแล้วก็เป็นส่วนที่อาจจะลึกลับซับซ้อนกรณีนี้เรารอวันที่
ครับ
20 ที่จะมีการชี้แจงกลับนะคะแต่ว่าพอมันมีหมายเหตุผู้สอบบัญชีมันมีตลาดทักท้วงเวลาที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราต้องทำไงคะพี่
ก็ภาวนาว่าเราไม่มีหุ้นอย่างนี้ในพอร์ต <laughs> อันดับแรก <laughs> คือภาวนาว่าเราอย่ามีหุ้นอย่างนี้ในพอร์ตมากเพราะว่า
คือถ้ายังไม่มีไม่ซื้อแน่แต่ถ้ามีล่ะคะ
ใช่ ถ้ามีเนี่ยคือต้องยอมรับตรงนี้เมื่อก่อนก็ฮิตมากถูกไหมตั้งแต่ IPO มาเป็นหุ้นแบบ
ใช่เมื่อก่อนคือประเด็นที่หยิบเอาหุ้นตัวนี้มาคือเมื่อก่อนมันฮิตมากไง
อืม
ใช่คือบ้านเราหลังๆก็เจอท่านี้เยอะหุ้นฮิตๆเจ็บหมดเลย
เนี่ย
นะครับประเด็นคือ หุ้นที่มีความ sensitivity คือหุ้นที่ไปลงทุนเมืองนอกหรือหุ้นอะไรเนี่ยท่านต้องพึงสังวรนะเป็นนักลงทุน เพราะอะไรที่มันเมืองนอกเนี่ย เรากว่าจะได้ข้อมูลเราช้า
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ลงทุนหุ้นเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นต่างประเทศข้างนอกที่เขาไปขยายธุรกิจไปต่างประเทศก็ต้องพึงรู้ว่าเราต้องตามงบใกล้ชิดหน่อย
อืม
นะครับต้องดูว่าทุกครั้งที่เขาไปลงทุนอะไรต่างประเทศเนี่ย ไปลงทุนธุรกิจประเภทอะไรความเสี่ยงอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง learning ตัวเองว่าบริษัทแต่ก็ต้อง challenge ว่าบริษัทที่จะอยากจะเติบโตน่าจะในประเทศมันเต็มแล้วนะมันต้องไปหาโอกาสต่างประเทศเราก็ต้องให้ความกล้าเขากล้าไปแต่ว่าในเนี้ยในฐานะเราเป็นนักลงทุนรายย่อยเราก็จะต้องศึกษาข้อมูลบริษัทที่ไปลงทุนต่างประเทศละเอียดมากขึ้นไป visit บ้างฟัง Opp Day บ้างอ่านงบละเอียดแล้วก็ หาดูธุรกิจใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาไปลงทุน อาจจะพึ่งนักวิเคราะห์ยาก 100% หรือไม่ก็พึ่งโดยการโทรไปถามว่าพี่ช่วยตามผมให้หน่อยเรื่องนี้ถ้าเราสังเกตอะไรเงี้ยใช้งานลูก
อืม IR
บริษัทที่ท่านเทรดอยู่ให้คุ้มค่ากว่านี้ใช้งานให้คุ้มค่ากว่านี้ให้เขาไปตามหน่อยเฮ้ยผมสงสัยคือต้องเป็นคนที่สงสัยมากขึ้นในแง่
อืม
อืม
บริษัทที่ไปลงต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องสงสัยมากขึ้นว่าไปทำอะไรภาพใกล้เคียงของธุรกิจเป็นไงเพื่อจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในภาวะที่ทำอะไรไม่ได้แล้วพอกว่าจะรู้เนี่ยสีมันแตกแล้วมัน
อืม
จะมาบอกว่าจะมาคัดล้อตรงนี้เนี่ย มันก็ถ้าเกิดมันดีขึ้นมาอะไรเงี้ยคือมันตั้งแต่ day one ที่เขาไปลงเนี่ยเราควรต้องตัดสินใจคุ้มที่เราจะไปกับเขาต่อไหมหรือว่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวทางใครทางมันก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเขาดีเราค่อยกลับมาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้อง ทำการบ้านมากขึ้นในบริษัทที่ไปขยับต่างประเทศนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่จุงวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ